ข้อดีข้อเสียของเบาะหนังมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ข้อดี หนึ่ง ทำความสะอาดได้ง่าย หากน้ำหรืออาหารหกเลอะสามารถเช็ดออกได้ทันที สอง เบาะหนังไม่ซึมซับน้ำในทันทีเหมือนเบาะผ้า ทำให้แห้งไวไม่เป็นคราบ สาม ทนทานต่อการขีดข่วนและการใช้งานหนัก สี่ ไม่เก็บสะสมกลิ่นอับหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ ห้า ให้ความรู้สึกหรูหราและเงางาม ทำให้ห้องโดยสารดูน่านั่ง
หก มีดีไซน์สวยงามและมีลูกเล่นในการตัดเย็บ
เจ็ด เบาะหนังมีอายุการใช้งานนานกว่า หากได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสม ข้อเสีย หนึ่ง สะสมความร้อนได้ง่าย เมื่อจอดรถในที่แดดแรงจะทำให้นั่งไม่สบาย สอง เบาะหนังมักจะมีความลื่นไม่เกาะผิวสัมผัส ทำให้เวลาเข้าโค้งอาจจะลื่นไหลได้ สาม หากจอดรถตากแดดเป็นเวลานาน จะทำให้สีเบาะซีดจางและแตกกรอบได้เร็ว สี่ มีขั้นตอนในการดูแลรักษา และค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงที่มากกว่าเบาะผ้า ห้า ราคาสูงมักเป็นอุปกรณ์เสริมที่ต้องจ่ายเพิ่ม วิธีการดูแลรักษาเบาะหนัง หนึ่ง หลีกเลี่ยงการจอดรถตากแดดเป็นเวลานาน สอง ทำความสะอาดคราบสกปรกด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดภายในรถยนต์ ไอชิน Interior Cleaner สาม เช็ดให้แห้งด้วยผ้านุ่ม สี่ เคลือบเบาะหนังด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงเบาะหนังภายในรถยนต์ ไอชิน Leather Conditioner ห้า เช็ดตามด้วยฟองน้ำจนทั่วพื้นผิว